สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการแรงชัดจัดเต็มกับดิฉันดร.บุ๋ม ปนัดดาวงศ์ผู้ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะมีสาวสวยคนหนึ่งค่ะเธอมีดีกรีเป็นถึงนางงามเลยนะคะได้ตำแหน่งเยอะแยะมากมายแต่ผลปรากฏว่าก็มีเรื่องกับดาราชายที่เรียกว่าเป็นคาสโนวาของเมืองไทย ไม่พอ หนุ่มคาสโนวาคนนั้นตาม นิสัยเดิม ก็ใช้คำว่าไม่เคยรู้จักกันแต่เธอแทนที่จะเงียบไป เธอกลับแฉต่อค่ะว่าความสัมพันธ์มันลึกซึ้งกว่านั้น ทำไมเธอต้องออกมา ทำไมอยากจะดังหรือยังไง อยากจะเป็นที่รู้จักอยากจะมีประเด็นอยากจะเป็นข่าวในสังคมหรืออย่างไรหรืออาศัยผู้ชายดังวันนี้เราจะมาค้นหาความจริงกันค่ะในแรงชัดจัดเต็ม
น้ำฝนออกมาพูดในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อปกป้องตัวเอง ปกป้องคุณพ่อคุณแม่ค่ะ และสิ่งที่ฝนพูดไปก็คือความจริง แล้วก็ความรู้สึกของฝนจริงๆ คบกันโดยไม่ตั้งสถานะ เธอเป็นของฉัน ฉันเป็นของเธอ วันนั้นฝนตื่นเต้นค่ะ แล้วก็อธิบายสื่อความหมายผิด คือวันนั้นฝนต้องการจะสื่อสารว่าคบกันโดยไม่ตั้งสถานะ ไม่ได้มาผูกมัด เธอไม่ได้มาเป็นแฟนฉัน ไม่ได้บอกว่าคบกันหรือว่าเป็นแฟนกัน ค่ะ
รายการแรงชัดจัดเต็มนะคะขอต้อนรับนางงามแฉแหลกเลยนะคะคุณน้ำฝน ทวีพรอารีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ขอตั้งฉายาคุณอย่างนี้เลยนะเพราะคุณคือคนแรกที่กล้าต่อกรอีแท็กหลายรอบ
ค่ะ
วิตาย <laughs> เพราะปกติแล้วขอโทษนะ จะเรียกว่านิสัยหรือสันดานของลูกชายพี่ก็เหอะขอใช้คำว่าลูกชายนะแท็กนะเพราะหนูเล่นละครเรื่องแรกเป็นลูกดิฉันตอนเข้าวงการใหม่ๆเรื่องแรกเลย นะคะซอย3สยามสแควร์ฉันก็รู้นิสัยหรือเรียกว่าสันดานของน้องคนนี้มาโดยตลอดว่าเป็นหนุ่มที่ไม่มีใครจับตัวตนเขาง่ายๆติดแตกสุดยอด
ค่ะ
แต่หลายๆคนก็ยอมรับสาวหลายคนก็อยากจะลองดี รวมถึงกระเทยหลายคนในวงการเมืองไทยด้วย ทีนี้ เรื่องการเป็นข่าวกับสาวเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับคนนี้ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าจู่ๆคุณก็มีข่าวกับ แทค ภรัณยูขึ้นมา มันเริ่มต้นมาจากอะไร
เริ่มต้นเลยนะคะ ฝนกับพี่แท็กเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วค่ะ เคยร่วมงานเดินแบบกันค่ะ ก็หลังจากนั้นก็คือ รู้จักกันแล้วก็ติดต่อกันเรื่อยมา ระยะเวลาจากตอนนั้นก็ถึงตอนนี้ปัจจุบันก็3ปีแล้วค่ะรู้จักกันมา3ปีค่ะแล้วก็พอช่วงที่พี่เขา
อือฮึ
มีแฟนนะคะไม่โสดแล้วช่วงนั้นฝนก็
อือฮึ
เลิกยุ่งกับเขาค่ะก็คือฝนคิดว่าเขาไม่โสดแล้ว
อืม มีน้อยใจไหมว่าเขาก็คบกับเราอยู่จู่ๆก็ประกาศเป็นแฟนกับคนอื่น
ก็น้อยใจค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนั้นสถานะคือยังไม่ชัดเจน ว่า
on and off ว่างั้น
ใช่ค่ะยังไม่ชัดเจน
ถ้าเป็นฝรั่งนะถ้าเป็นฝรั่งเขาเรียก on and off คือคบคบมามาไปไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากเจอมันก็มา
ใช่ค่ะตามสไตล์คนเจ้าชู้
ไม่ใช่ตามสไตล์มันนั่นแหละ
<laughs> สไตล์
อืม
ค่ะ
ขอโทษนะแท็กนะพูดในฐานะคนรู้จักกัน แต่ทีนี้เนี่ยขอพูดความจริง คือเขาเป็นคนอย่างนี้
ค่ะ
สาวๆทุกคนก็รู้ว่าเขาเป็นคนอย่างนี้
ค่ะ
บทเขาอยากคิดถึงเขาก็มา บทมัน
ค่ะ
หายมันก็หายไป
ค่ะ
เอางี้ หนูมีตำแหน่งด้วยนะ
ค่ะ
ตำแหน่งอะไรบ้าง
เป็น Miss Tourism Thailand ปี 2011 ค่ะแล้วก็ไปประกวดที่มาเลเซียค่ะเป็น Miss Tourism Asia International ปี 2011 ค่ะ
คุณได้ตำแหน่งโด่งดังระดับเอเชียขนาดนี้คุณจะมาสนใจระดับแท็กทำไมอะ แท็กคือหนุ่มเจ้าชู้อะคุณหาอาส่งอาเสียเลี้ยงดูคุณพาคุณเที่ยวเมืองนอกเมืองนอกสบายๆคุณทำไมไม่ไปสนพวกนั้นน่ะ
ไม่สนนะคะ
ชอบเด็ก
คือมันใช้ใจอะค่ะ
เออ
ใช้ใจในการคบในการรู้จักฝนจะเป็นคนแบบนี้ค่ะ
แล้วมันเคยให้ใจกับใครซะที่ไหนแล้วลูก
ก็ฝนมองคนผิดไปอะค่ะ
ตอนนั้นคือมันหวานกันขนาดไหน
ก็ คุยกันเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดต่อกันทางไลน์
3 ปีที่คบกัน 3 ปีที่คบกัน
ค่ะ
คุณสนิทกันแค่ไหน
ก็ มีไปบ้านบ้าง คุยกันติดต่อกัน
ถ้าอย่างนั้นขอพูดในฐานะคนรู้จักนะ
ค่ะ
แฟนสนิทมากเลยแหละถ้างั้น
ค่ะ
ความสัมพันธ์แบบนั้นเลยนะ
ค่ะ
อืม
และ
คิดเอาเองนะคุณผู้ชม
กรณีว่ามือที่สามอะค่ะ
อืม
ไม่ใช่นะคะ
อืม
คือในช่วงที่เขาคบกับผู้หญิงคนนั้นนะคะที่มีแฟนอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม คุณต้นหอมนั่นแหละอ่ะ
ฝน
ฉันขอพูดแทนเออ
ค่ะฝนไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปอะไรกับเขาเลย
ไม่ใช่คุณ
จน ค่ะ
ไม่ใช่คุณนะที่ต้นหอมถึงขนาดต้องเป็นคนขอเลิกกับแท็กคุณหรือเปล่าที่ไปก่อกวนเขา
ไม่ใช่ค่ะ ไม่เคยไปยุ่งไม่เคยไปก่อกวนไปทำให้เขาทะเลาะกันเลย
เพราะต้นหอมเป็นคนบอกว่า เธอมีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ที่รู้ว่าแท็กนอกใจ
ค่ะ
คนนั้นคือคุณ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลยเหรอ
ค่ะ
มีเจอกันไหม
ก็เขาโทรมานะคะ
อืม
ไลน์มาหาตลอดแต่หนูรู้ว่าเขาไม่โสดหนูก็ไม่ยุ่งมีกลางคืนนี่ไลน์มาหาด้วยนะคะ
อืม อืม อืม
ให้ไปหาที่บ้าน
อืม
แต่ฝนไม่ไปเพราะว่าทางคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านจะแบบไม่ให้ออกจากบ้านแล้วเขาจะแบบเลี้ยงแบบเรียบร้อยอะค่ะดูแลแบบปลูกฝังให้เรียบร้อย
คุณจะบอกให้เรียบร้อยได้อย่างไรในเมื่อคุณเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 5
ค่ะ
แต่คุณแต่งตัวไปเดินพรมแดงซะเปิดขนาดนั้นนั่นคือเรียบร้อยเหรอคะ
มันเป็นลักษณะของงานนะคะเป็น character ในการทำงานเท่านั้นนะคะ
อืม งานนั้นคืองานอะไรถึงแต่งตัวขนาดนั้น
เป็น งานเดินพรมแดงค่ะพี่บุ๋ม
อืม
ค่ะ
เป็นเดินพรมแดงของ
ของงานงานหนึ่งค่ะของ
ผู้ได้
สยามดาราค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
สยามดาราเขาก็ต้องจัดเต็มกันทุกคนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ด้วยสถานภาพและการทำงานของคุณพอมันเป็นผู้ประกาศข่าวโดยเฉพาะช่อง 5 ที่เซนซิทีฟกับหน้าอกสูงมาก คุณใส่อย่างนั้นได้เหรอ
ได้ค่ะ
แต่นั่นคือเหตุผลที่คุณถึงโดนไล่ออกใช่ไหม
ไม่ได้ไล่ออกเลยค่ะคือฝนคิดว่าชุดมันแค่เซ็กซี่อะค่ะ
คุณ
มัน
อย่าเรียกว่าเซ็กซี่เดี๋ยวปิดแค่ปานนมขนาดนั้นน่ะออกมาเต้าหน้าเต้าหลังเต้ากลางขนาดนั้น
มันเป็น
นั่นคือเซ็กซี่เหรอลูก
มันเป็นการโพสต์ค่ะพี่บุ๋ม โพสท่าอะไรอย่างนี้
ดิฉันผ่านจุดนั้นมาก่อน
ค่ะ
ฝนจ๊ะเจ๊ผ่านมาก่อนเจ๊รู้ว่ามันอยู่ที่ชุดด้วย มันปิดนมหนูได้นิดเดียวเองลูก
ค่ะ
แล้วชุดสีขาวตะข่ายขนาดนั้นน่ะตะเลิดค่ะเป็นดิฉันเป็นตากล้องฉันก็ตะเลิด
ค่ะ
แล้ว ช่อง 5ไม่น้ำลายฟูมปากเหรอคะน้ำฝน ขนาดดิฉันใส่ซีทรูอ่ะไปเป็นพิธีกรรับบริจาคตอนกลางคืนอ่ะซีทรูนะมีเพชรปักด้วยนะไม่ได้โป๊นะคะไม่ใช่เกาะอกเขายังบอกให้ดิฉันดึงขึ้นนะแล้วฉันจะดึงไปไหนแล้วนมก็ติดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
เขาระเบียบจัดมาก เขาเรียกคุณเข้าไปติติงหรือเปล่า
ก็ มีค่ะมีผู้ใหญ่โทรมานะคะว่า
อืม ค่ะ
ไปเดินพรมแดงอะไรเงี้ยรักษาภาพบ้างอะไรเงี้ยค่ะต่อว่าแต่ว่าไม่มีการไล่ออกหรือว่าอะไรนะคะคืออยู่ในช่วงของการปรับปรุงรายการ
อืม อืม
หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่า
คือมีข่าวมา
โดนไล่ออกค่ะ
คือมีข่าวมาว่าคุณโดนไล่ออกเพราะจากการไปแต่งตัวครั้งนั้นดังนั้นตอนนี้คือการประกาศว่ายังอยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะ ค่ะ ยังอยู่ที่เดิมค่ะพี่บุ๋ม
ยังทำงานได้เหมือนเดิมผู้ใหญ่ยังให้โอกาสในการปรับปรุงตัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้โดนไล่ออก
ยังไม่โดนไล่ออกค่ะ
เพียงแต่บังเอิญถึงคราวเคราะห์เท่านั้นเองที่รายการมันหยุดไป
ใช่ค่ะ <laughs> คนก็มโนไป
แล้วพ่อแม่ว่ายังไงไหนคุณบอกพ่อแม่เลี้ยงคุณเรียบร้อยไง
ก็คุณพ่อคุณแม่เข้าใจว่ามันคืองานนะคะ ชีวิตจริงเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
character หน้ากล้อง ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
เขารับได้
รับได้ค่ะ เข้าใจแต่ก่อนคือไม่รับนะคะ อย่างคุณพ่อเนี่ยจะ anti เรื่องวงการบันเทิงมาก
เอาแต่เขาก็เห็นคุณประกวดนางงามไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละค่ะ คือเขาจะ anti มาก แล้วก็คุณพ่อเนี่ยให้เรียนนิติศาสตร์ด้วยค่ะ
อืม
หนูจบนิติศาสตร์ธุรกิจบัณฑิตอะค่ะ
อืม
ก็เป็นสายกฎหมายก็จะวางตัวนี้ระวังตัวก็จะเรียบร้อยตลอด
อืม ใช่เพราะสายกฎหมายเขาเคร่งนิดนึง
ใช่ใช่ค่ะ คุณพ่อนี่จะแบบ anti มาก แต่พอแบบคุณพ่อรู้ว่าเรารักในงานวงการบันเทิง
อือหือ
คุณแม่รู้ว่ารักในงานวงการบันเทิง ท่านก็แบบช่วยส่งเสริมมาจนถึงวันนี้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เธอก็จัดเต็มจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะจัดเต็มถึงขนาดที่ว่าไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรผู้ชายคนนั้นจะพูดอะไรก็ตาม เธอจะแฉความจริงในช่วงหน้ากับแรงชัดจัดเต็มกับคดีกับแทค ภรัณยูสักครู่เดียวค่ะ ถามสักนิดหนึ่งอย่างที่ดิฉันต้องถามคุณตรงๆความสัมพันธ์กับแทค ภรัณยูคุณไม่รู้มาก่อนเลยเหรอว่าผู้ชายคนนี้นิสัยยังไงคุณเห็น คุณต้นหอมคบกับคุณแท็กณวันนั้นรู้สึกอย่างไรที่ผู้ชายคนหนึ่งที่เราคบอยู่จู่ๆไปคบกับคนอื่น
ชีวิตดี ดู Bright TV